ทุเรียน เปิดผอบ เปิดผอบแล้วคุณพบอะไร เปิดผอบแล้วพบอะไร สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ มาแล้วจ้า เอาแบบประคับประคองหน่อยใช่ไหม พูสวยมาก สวยๆนะคะ มาเด้อจ้า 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 นี่ชิมแล้วเมื่อกี้นี่ ชิมแล้วเนี่ยมา แซ่บมากเลย สำหรับเม็ดมันนี่เนาะ เม็ดทุเรียนนี่เนาะ ถ้าเกิดว่าคนอยู่เมืองนอกนี่จะรู้ดีว่า กลิ่นมันจะแรงมากเหมือนกันนะ ถ้าเราไปทิ้งถังขยะแบบนี้นะ แบบเนี้ยถ้าเราไปทิ้งถังขยะมันก็ยังเหม็นอยู่เนาะ ขนาดเราใส่กล่องเราไปใส่ถุงเราไปทิ้งถังขยะก็ยังเหม็นอยู่ บอกเด้อ เอาไปใส่ เอาไปทิ้งไหน เอาไปทิ้งในห้อง ไปทิ้งในโถส้วมเนาะ ไปทิ้งในห้องน้ำได้ เอาไปทิ้งในโถส้วมเนาะ มันจะช่วยนี่เลย พอทิ้งแล้วเราก็กดน้ำทิ้งเลยจ้ะ เนี่ยเม็ดอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากเรากินแล้ว มันมีกลิ่นจ้ะ นี่ลองเอาไปทิ้งไว้ในถังขยะก็เหม็นเหมือนเดิมเนาะ เอาไปทิ้งในโถส้วมเลยเนาะ ยังอยู่อีกเด้อนี่ ยังอยู่อีกเด้อนี่ มา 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 มากินด้วยกันนี่ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนด้วยเด้อจ้ะ มากินด้วยกันเนาะ คนที่เป็นแรงเชียร์แรงใจมาโดยตลอดเนาะ มากินทุเรียนด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมเรียก ลืมเรียก ลืมเรียกจ้ะ มากินด้วยกันนี่ พูเบ้อเร่อเลยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดเลิฟให้จนผ่านมา 4,000 ชั่วโมงเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเนาะ ขอบคุณจากใจจริงจริงๆเนาะจ้ะ วันนี้ก็ยังเพลียๆอยู่ ยังเหนื่อยๆอยู่เนาะ เพิ่งไปหาหมอมา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณ